อ๋อก็ยอมรับว่าดีใจมากๆ ตอนที่ได้รับรู้ว่าพวกเราจะได้ร่วมในโปรเจกต์ Magic of Zero นะครับ แล้วยิ่งตอนของเราก็คือ Zero in the Moonlight นะครับ ก็บอกเลยว่าตั้งแต่อ่านบทหรือว่าตั้งแต่เวิร์กช็อปทุกอย่างเราสองคนตื่นเต้นมากๆครับ
เวิร์กช็อป
แล้วก็คิดว่าพี่ๆทุกคนก็น่าจะตื่นเต้นเหมือนกัน เพราะว่าก็มีการพูดคุยกันนะครับ ว่าแบบเออเราตื่นเต้นแล้วก็เต็มที่กับโปรเจกต์นี้มากจริงๆนะครับ ยังไงก็ฝากโปรเจกต์นี้ด้วยนะกันครับ
ค่ะจะฟินจะจิ้นกันขนาดไหนคะหลายคนก็ตามคู่เรามาเนาะ
จะฟินจะจิ้นกันขนาดไหนเหรอเอาจริงตอนแสดงอ่ะรู้สึกว่ามีความง่ายบางอย่าง บาง เพราะว่าเหมือนเราอ่ะ เล่นแบบธรรมชาติเออเชื่อว่าเออความธรรมชาตินี่แหละ
อืม
จะทำให้แบบคนอ่ะดูแล้วอ่าอินแล้วก็สนใจอะไรเนี้ยครับ
คนดูเขาอิน ใช่ค่ะ
ก็เลยเราน่าจะใส่ความเป็นธรรมชาติเยอะอยู่เหมือนกันเนาะ
ส่วนคู่อื่นเท่าที่เห็นจาก
อืม
teaser ก็คือน่ารักมากเหมือนกันน่าจะ
อืม
แฟนๆน่าจะชอบน่าจะถูกใจกัน
อ่าคู่เราก่อนเนื้อหาของเราเป็นยังไงบ้าง
อ๋อเอาเอาเอา
เอาจริง
เอาพูดถึงคู่
คู่เรานะลูก
อ๋อโอเค
เออเป็นหมาป่าหรือเป็นแมว
มันสูงจังวะแปลกๆรู้สึกสูงแปลกๆวันนี้อ๋อเป็นหมาป่าเป็นแมวความจริงเหรอ
เอาจริงเหรอ
โกหก โกหกโกหกก็อาจจะไม่ได้ไม่เป็นหมาป่าหรอกแต่ว่าตามภาพมีหูขึ้นมา แล้วก็มีเหตุผลว่าทำไมถึงมีหูขึ้นมาอ่า
ๆอืม
มันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็ตัวผมก็จะมีใส่แว่นแว่นกลมอะไรประมาณนี้ครับ
ก็จากใน teaser ก็คือที่เขาจะบอกว่าทำไมกลัวกลัวแว่นที่วงกลมเพราะว่าเป็นโรคกลัววงกลมแต่ว่าจะเกี่ยวกับจะเกี่ยวกับแมวยังไงอะไรอย่างงี้ก็ฝากติดตามด้วยละกัน
เอาแสดงว่าบนเวทีที่ดิวพูดไปคือใช้ไม่ได้เลย
<laughs> มีความแบบเกี่ยวข้อง
ครับ ใช้ได้ใช้ได้คือคือคนแล้วแบบเอ๊ะอ๋อแสดงว่าแปลงร่างได้นี่ไงมีความจริงแล้ว
เอาแปลงร่างด้วย
อ่ามีความจริงแปลงร่างแต่ว่าไอ้ที่ไม่มีความจริงก็เดี๋ยวตัดทิ้งไป เป็นหมาป่าไม่ใช่
เออเอาคู่นู้นกันค่ะ อันนี้เป็นตอนแรกใช่ไหมคู่
คู่
อ่ะแล้วขยับขยับเข้ามา
อ๋อ
อ่าตรงไหนครับขยับโต๊ะใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ต้องขยับโต๊ะลูก
อ๋อ เราเล่นเราเล่น
อ่าโอเค
อุ้ยพี่มิวจมเลยพี่มิวขึ้นมา
เอออ่ะตัวเท่ากันแล้วโอเคตัวเท่ากันแล้วไม่จมเลย
ตัวเท่ากันโอเคค่ะ
อ่ะไม่เป็นไร
เนี่ยคู่เราเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็เป็นตอนแรกตื่นเต้นมากเลยค่ะ แล้วก็เอ่อของเรานะคะเป็นเอามาจากเลขศูนย์ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของพวกเราสองคนค่ะ ก็คือเรื่องเนี้ยทำมาจากจักรวาลของแค่เพื่อนครับเพื่อน
อ่า
ก็แบบมีอิงพาใช่แล้วก็ ก็จะเล่าว่าแบบจุดเริ่มต้นแบบเลขศูนย์ของเรามาจากอะไรแล้วแบบจะสิ้นสุดไปถึงแค่ไหน ใช่ค่ะก็ต้องรอติดตามดูว่าแบบ
เห็นว่ามีย้อนเวลาด้วย
มันพิเศษแค่ไหน
ใช่มีย้อน
อุ้ยใช่มันก็มีความแบบ
อืม
magic มีความแฟนตาซี ใช่ค่ะก็มีความแฟนตาซีแบบในเรื่องของเราก็แต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าใครย้อนเวลาใช่ก็รอติดตามกัน
ต้องไปลุ้นกันค่ะ
ใช่
การการการกลับมาเจอกันเป็นยังไงบ้าง
การกลับมาเจอกันในในเรื่องนี้ใช่ไหมคะก็คือดีใจค่ะคือคุยกับน้องหลายรอบแล้วว่าอยากมีซีรีส์คู่จังอยากได้เล่นกันอีกครั้งหนึ่งว่ามันจะเป็นยังไง อยากรู้ว่าจะเป็นในอินคาหรือว่าในเวเรื่องอื่น
แล้วความจิ้นความฟินคู่เรามันจะขนาดไหน
ก็ มีความน่ารักแบบอินพาน่ารักแบบว่าน่ารักโดยธรรมชาติใช่ค่ะแบบน่ารักกรุบกริบแต่น่ารักนะอะไรอย่างเงี้ยใช่
เล่นด้วยกันอีกเรื่องหนึ่งก็ไม่เขินแล้วเนาะหรือยังเขินอยู่
ก็ยังเขินอยู่ก็ก็ยอมรับว่ายังเขินอยู่ยังรู้สึกเหมือนเดิมยังเขินน้องเหมือนเดิม
ไม่ได้เขินน้อยลงเนาะ
ไม่ได้เขินน้อยลงก็เขินเขินมากขึ้นด้วย
เขินน้องเขินน้องตรงไหนเขินน้องตรงไหนถ้ามองหน้าเขินตรงไหน
ใช่เพราะว่า
ตอนนี้
ไม่รู้จริงๆเหรอคะ ไม่รู้จริงๆเหรอคะ
ไม่เพราะว่าด้วยเนื้อเรื่องอันเนี้ยมันทำให้น่าเขินกว่าเดิมใช่ค่ะมีแบบมวลความน่ารักมวลความแบบว่า อุ๊ยไม่ได้บอกไม่ได้ใช่ค่ะ
เอาพูดง่ายๆที่ถามหนูว่ายังเขินเขินอะไรของเขา
ในในใบหน้าเขาอะ
หนูต้องมองตรงไหนอะ
เด็กในสายตาเรา
ใช่เขาน่ารักมาก
คู่ต่อไป
เอามาถึงคู่นี้
คู่ขวัญเราคู่ขวัญนะ
ขึ้นไป
สองคืนสองวัน
เนี่ยแล้ว มิกลองแค่ลองยืนขึ้นไปข้างบน
ยืนเหรอ
เออเออโอ้โห
ยืนจริงเหรอ
อ้าวพี่บอกให้ยืน
มันจะไม่กลางไง
ไม่ไม่ไม่ยืนข้างล่างไงลูกไม่ขยับลงไปเออเออ
ได้ได้
โอเค
เออ
เฮ้
ดาราหน้าใหม่สำหรับคู่เราเป็นไงบ้าง
หน้าใหม่เลย
เมื่อกี้เออมิกบอกว่าเป็นดาราหน้าใหม่
อ๋ออ่ะเป็นไงบ้างมิก
สบายดี <laughs> เราก็ก็ตื่นเต้นนะครับ ตอนที่รู้ว่าเรามีโปรเจกต์ร่วมกัน แล้วก็มันเหมือนเป็นการกลับมาอีกครั้งของกรวินในเรื่องพินัยกรรมกามเทพอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากรู้เหมือนกันว่า
ใช่แล้ว
หลังจากที่เขาคบกันไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อ
ใช่ครับ
และอย่างที่ นี่ครับผม Magic of Zero เรื่องของพวกผมทั้งสองคนนะเป็นเรื่องของ ทุกอย่างมันเริ่มต้นจากศูนย์ใช่ปะแต่ว่าศูนย์ของพวกผมอ่ะมันจะเป็นไปทางบวกหรือมันจะเป็นทางลบก็ต้องฝากติดตามนะครับ
แต่คู่เราน่าจะชินคนเล่นด้วยกันเยอะมาก
ค่อนข้างที่จะชิน เพราะว่าจากเรื่องนี้ครับค่อนข้างที่จะเล่นเป็นตัวเองมากกว่าอย่างเงี้ยเป็นกรเป็นวินเป็นเอิร์ธเป็นมิกครับ
ใช่
การทะเลาะเบาะแว้งกันการเถียงกันอะไรเงี้ยซึ่งอย่างที่มิกบอกไอความทะเลาะแหละมันจะไปจบตรงไหนมันจะเป็นวงกลมได้ยังไงต้องรอดูครับ
อ่า
จริงๆมันยังสลับร่างกันอยู่ไหมหรือว่า
เฮ้ยพูดไม่ได้ไง
ไม่ได้
ใช่พูดไม่ได้
พูดไปแล้ว
เอาโอเค
อ่ะก็ตามนั้นแหละครับ แล้วแต่ว่าแต่ว่าเรื่อง
จะสลับร่างกันยังไง
อ่า
ใครจะเป็นแบบไหนใครจะเป็นยังไงต้องรอดูครับ
อ่าแล้วเรื่องของพวกผมอาจจะเป็น feel แบบ comedy จัดๆเอ
อ่า
อเราบอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อน
ครับผม
จริงจริงเป็นแนว โดยปกติเป็นแนวขำ
พวกผมก็เป็น comedy อยู่แล้วไงแต่ว่า
ดูจากบนเวที
แต่ว่าเล่นกี่เรื่องก็ได้ดราม่าทั้งนั้นเลยก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ว่าจริงๆแล้วเราคน comedy
เรื่องนี้เราจะได้เป็น comedy
ใช่ใช่ก็ฝากด้วยแล้วกัน โอ้แปลก
ยังไงอ่ะ งงง
ๆงง
อ่า
เรางงกันเหรอ
งงงอยู่ตอนนี้เหมือนกันครับ
ก็จะมีดราม่านิดหน่อยแล้วก็บวก
อืม
comedy ไปมากกว่าอะไรเงี้ยเพื่อให้มันแบบอ่า
ใช่
mix and match กัน
อ่ะของเราเป็นธรรมชาติแบบไหนอันนั้นธรรมชาติแบบน่ารักอันนี้ก็เป็นธรรมชาติธรรมชาติ
อันนั้นธรรมชาติแบบเขายังเขินกันอยู่ของเรานี่ไม่เขินละ
ธรรมชาติแบบไหน
แปลก
ตลกโดยธรรมชาติดราม่าโดยปกติ
เออ
ๆเออ เออเออ
เห็นบอกว่าถ้าได้ดูเรื่องนี้เราก็จะมีแบบว่าไปเข้าค่ายกับพวกเราด้วย
ใช่ครับเป็นทริปอ่ะตอนนี้พูดถูกแล้ว
สามคืนสองวัน
สองคืนสามวัน
สาม อ่า
อ่า
สามวันสองคืน
ไม่ใช่
เอ้ย
ถูกแล้วเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมเมื่อกี้เหมือนเดิมเลย
เออ โอเคนี่แหละครับความ comedy ของเราเลยใช่
อ่า ฮะ
อ่ะเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงฝากกิจกรรมนี้
ก็พวกเราทั้งหกคนนะครับก็ฝาก Magic of Zero ด้วยนะครับผมมีทั้งสามเรื่องสามรสชาตินะครับในมินิซีรีส์ของโออิชิน้ำตาลฮันนี่เลมอนเอ้ย
อืม โออิชิ
โออิชิฮันนี่เลมอนน้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับบอกเลยว่าต้องตื่นเต้นแน่ๆฮะ
ฮันนี่เลมอนน้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์อ่า ครับผม
ก็ได้จะได้ดูวันอาทิตย์นี้ตอนแรกแล้ว
ใช่ครับผม
ก่อน
นี่ตอนแรก
ใช
ออนวันที่สิบเอ็ดนี้ใช่ไหม
่ วันนี้
วันที่สิบสี่
สิบ
วันที่สิบสี่
สิบเอ็ดใน YouTube ปะใช่ไหมแล้วสิบสี่ในช่อง
ใช่สิบ
จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าใช่ไหมครับใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะใช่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 ค่ะ
ใช่ใช่ใช่โอเค
ก็คือทั้งหกคนคือเล่นเรื่องโปรเจกต์เดียวกันเนอะ พี่เริ่มเป็นห่วงแล้วพี่เริ่มเป็นห่วงแล้ว
เอ้ยคู่คู่นี้วันไหนนะ
อ่ะเอาใหม่ take ใหม่เริ่มเริ่มดูตอนแรกวันไหน
เอาไป
เออตอนแรกวันไหนครับ
เอ่อตอนแรกนะคะวันนี้ทาง GMMTV เอ้ย YouTube GMMTV แล้วก็วันที่ สิบสี่ สิงหาคมค่ะทาง
อ่า
จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าค่ะ
อ่า
ครับ ของเรายี่สิบห้า
ยี่สิบห้ากันยายนครับ
ครับผม
ของพวกผมก็เป็นตอน สี่ กันยาเวลา
ห้าโมง
ครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับ on air ทางช่อง จี เอ็ม ยี่สิบห้านะครับห้าโมงเย็นนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะ